สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน มาป่าสนใหม่ ครั้งแรก เราหาป่าใหม่กันค่ะทุกคน ว่าเราจะโชคดีหรือไม่ ป้าป้าแม่แม่ติดตามรับชม Hi everyone, continue me to the forest, Swedish forest. Are you picking Kantarell? Follow me. หาป่าใหม่ไปด้วยกันค่ะทุกคน กลุ่มแรก เห็ดสวยมาก ตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ขอให้ลูกโชคดีนะเจ้าค่ะ ป่าสวยมากค่ะทุกคน ป่าน่าเดิน เห็ดเพิ่งเกิดด้วยค่ะทุกคน สวยมาก ชอบเดินป่าแบบนี้มากค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนชมบรรยากาศในป่านะคะ ถ้าขับรถไปกับสามีแล้วเจอป่าแบบนี้ คือเราแวะตลอดค่ะทุกคน นี่ บางทีเราก็จะหมาน เนี่ยค่ะ อันนี้แห้งไปแล้วนะคะ ยังคงอยู่ในช่วงหน้าร้อนของสวีเดนที่ฝนขาดช่วงค่ะ เห็ดก็เลยต้องคัดเอาแบบนี้ ทุกคนเจอกลุ่มใหญ่แต่ว่าเขาโดนแดดนะคะ โดนแดดเผา แต่ว่าดอกสวยมาก อันไหนที่รอดคืออุ้ยปัดใบหญ้าไปทำดอกขาดเลยค่ะ มีแสงแดดด้วย ชื่นใจ ป่าสวยมากจริงๆ ชอบจังเลย มีสองฟากเลยนะคะ ใครดูว่าจะได้เดินทั้งสองฟากหรือเปล่า เป็นป่าที่เห็ดสวยมากค่ะทุกคน เราก็เดินถูกทางนะเนี่ย ดอกสวยมากทุกคนจ๋า ขาใหญ่ปักเลย มาเจอจุดสวยๆค่ะทุกคน เห็ดสวยมาก ขาติดกันเป็นกอนะคะ ถ้าเราดึงเราดอกจะแตกค่ะทุกคน เนี่ยขาจะเป็นแบบนี้ ติดกันเป็นก้อนๆ ดอกที่ไม่เก็บก็คือมันโดนแดดนะคะทุกคน จุดนี้จุดเดียวเนี่ย สวยมาก เห็ดดอกไม่ใหญ่นะคะทุกคน เป็นแบบสายพันธุ์ที่ขาสั้นๆ แต่ทรงสวยมาก ไปลุ้นกันต่อค่ะ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะ เดี๋ยวอัปเดตตะกร้าให้ชมค่ะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ นี้ก็สวยทุกคน นู่นยาวขึ้นไปถึงข้างบนเลย เก็บทีละจุด ดูยาวๆนะคะ มันกระจาย ไหลเป็นทางน้ำเลยค่ะ กลีบดอกเป็นรอยแดดเผาตอนช่วงหน้าร้อน ตอนนี้ฝนตกเราจะเห็นสีชัดมากค่ะ เราก็สามารถแต่งกลีบได้ ในกรณีที่ดอกสวยนะคะทุกคน ดอกที่ไม่เก็บคือเขาโดนแดดนะคะ โดนแดดแบบด้านๆค่ะ คนเก็บคนอยู่หน้างานจะเห็นชัดนะคะทุกคน บางทีในคลิปมันดูสวยเนาะ เนี่ย อันนี้ก็ไม่สวยนะคะ สีมันต้องแบบสีเหลืองค่ะ กลุ่มนี้สวยทั้งหมดค่ะทุกคน เดี๋ยวดึงขาให้ดูนะคะ อุ๊ย ขาไม่ยาว เรายังไม่รู้จักกลุ่มเห็ดเท่าไหร่นะคะ ไปกันต่อ เพราะว่าถ้าอยู่ในมอสบางจุดแบบขาจะสวยมาก อันนี้ขาสั้น เห็ดป่านี้เป็นเห็ดขาสั้นค่ะดูค่ะ แต่ดอกสวยมาก ขาสวยกลีบสวยมาก เสียดายมาเจอบนมอสแบบนี้ขาสวยแต่ว่ามีจุดที่โดนแดดเผาแห้งไปแล้วค่ะ ดอกสวยมาก ขาโหดูดอกทุกคน ดอกใหญ่มาก ขาดอกใหญ่กว่านิ้วอีกค่ะ คนว้าว เรามาเจอ แจ็คพอตกลางป่า อุ้ยสวยมากเยอะมากทุกคน แต่ต้องคัดเอาหน่อยนะคะ เพราะว่า โดนแดดไปเยอะมากเลยค่ะ ทีละจุด โหเป็นเห็ด summer ค่ะ เห็ดดอกเล็กขาเล็ก เห็ดหน้าร้อน อุ๊ย เดี๋ยวนะคะ มันโดนน้ำด้วยค่ะ บางดอก มันจะฉ่ำๆ แล้วทำไมแสงเราเป็นแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคน หายเหนื่อยเลย ปิดท้ายคลิปนี้นะคะ สวยงามมาก จุดนี้น่าจะคัดแล้วน่าจะได้สักกิโลค่ะ อันไหนไม่สวยก็ทิ้งไว้ให้เป็นเชื้อปีหน้าไปค่ะทุกคน เราเก็บไปขายนะคะ เราก็ต้องเลือกตามสเปคโรงงานค่ะ คนซื้อเขาเอาสวยๆค่ะ เท่ากับว่าได้ครึ่งหนึ่งค่ะทุกคน โดนแดดด้วย โดนน้ำฝนด้วย ส่วนดอกไหนที่เราไม่เก็บเนี่ยไม่อยากไปโดนเขาเลยค่ะ ถ้าเราไม่โดนเขาเขาก็เป็นเชื้อต่อนะคะทุกคน ดอกเล็กแต่ว่ากลีบดอกสวยมาก สวยกลางแดดเลย อยู่กลางแดดมากๆเลยค่ะ ได้ทุกดอกนะกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ก็น่าจะได้ทุกดอกค่ะทุกคน โอ้สวยจัง โอ้สวยมากทุกคนจ้ะ ขาน่าจะสวยด้วย ดอกสวยมาก สวยเหมือนกลีบดอกไม้เลยค่ะ มีขาวๆตรงกลางด้วย เพราะว่า <laughs> โดนน้ำฝนนะคะ ยังกับเกสรดอกไม้ เป็นช่อเลยค่ะเนี่ย นี่หนึ่งช่ออีกแล้วค่ะทุกคน สวยมาก ขาแน่น วันนี้วันเก็บดอกที่แบบโดนแดดนิดหน่อยไปฝากคุณป้าที่อพาร์ตเมนต์ด้วยนะคะ มันก็ยังสวยอยู่ทุกคน เป็นแบบดอกเอาไปกิน แล้วก็ดอกไปขายค่ะ สวยค่ะ ดูตะกร้านี้ หลุมนี้ค่ะทุกคน น่าจะได้ 1 กิโล สวยมาก
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทาง YouTube Facebook คลิปเก็บเห็ดจะออกอากาศเที่ยงตรงและ 3 ทุ่มตามเวลาในประเทศไทย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ